สิ่งที่คุณพูดกับคนอื่น คุณกำลังพูดกับตัวเอง สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่านคะ พบกันอีกแล้วกับช่องtukta channel bykorea ค่ะ podcast ที่จะแบ่งปันเนื้อหาดีๆ ให้กับคุณ วันนี้ ตอนนี้คุณพูดเรื่องอะไรอยู่ ไม่ว่าเราจะพูดเรื่องอะไร เราก็กำลังพูดเรื่องของตัวเอง ผู้คนมักจะพูดเรื่องที่ตนสนใจมากที่สุดค่ะ ถ้าชอบกีฬาเขาก็จะพูดเรื่องกีฬา ชอบการเมืองก็พูดเรื่องการเมือง ถ้าสนใจรายละเอียดชีวิตของคนอื่น เขาก็จะพูดเรื่องผู้อื่นค่ะ แต่ไม่ว่าจะคุยกันในหัวข้อไหน ข้อความที่คนได้พูดออกมาคือภาพสะท้อนสิ่งที่เขากำลังบอกตัวเอง หรือเป็นสิ่งที่เขาเชื่อว่า ตนควรจะได้ยิน เช่น ถ้าคนสองคนกำลังจะเดินข้ามแนวหินแคบๆซึ่งยื่นออกมาจากผาสูงชัน คนที่พูดว่าไม่ว่าคุณจะเป็นยังไง ห้ามมองลงไปข้างล่างเด็ดขาดนะ กำลังพูดให้ตัวเองฟังอย่างแน่นอนที่สุด หลังจากเฝ้าศึกษาภาษามนุษย์และต้นกำเนิดของมันมาหลายปี นักภาษาศาสตร์ยุคใหม่ได้ระบุว่า ภาษาพูดวิวัฒน์มาจากความคิด ภายในและบทสนทนาภายในตัวเราเอง ราวกับว่าเจตนาแรกเริ่มของภาษามีไว้เพื่อช่วยให้เราเข้าใจตัวเองมากกว่าจะเอาไว้สื่อสารกับคนอื่น ถ้อยคำที่คุณใช้ คำแนะนำที่คุณให้ รวมถึงหัวข้อที่คุณเลือก ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นข้อความที่มีไว้สื่อกับตัวคุณเอง ฉะนั้น ถ้าคุณกำลังรักษาอาการไม่สบายอยู่ ข้อความจากตัวคุณจะให้ความเข้าใจล้ำค่าเกี่ยวกับการรับรู้ของคุณในบางเรื่อง คุณรู้หรือไม่คะว่า บางครั้งที่คุณบอกคนอื่นว่าคนนั้นคนนี้สามารถทำธุรกิจได้สำเร็จ แท้จริงแล้ว คุณกำลังบอกตัวเองอยู่ ฉะนั้นเมื่อคุณฟังสิ่งที่ตัวเองกำลังพูด คุณจะรู้สึกถึงสิ่งที่ตัวคุณอยากจะได้ยิน และแม้ว่าความรู้นี้จะไม่ใช่เรื่องพลิกฟ้าคว่ำแผ่นดินอะไร แต่มันจะเป็นประตูสู่ความเข้าใจ และความรักในขั้นลึกยิ่งขึ้น เพียงฟังตัวเอง ถ้าไม่มีใครยอมพูดอะไรจนกว่าจะรู้ว่าตัวเองกำลังพูดเรื่องอะไรอยู่แล้วก็ ป่านนี้ความเงียบ จับจิตคงก้าวลงมายังโลกมนุษย์แล้ว ถ้อยคำที่คุณใช้คือเบาะแสถึงสภาวะจิตของคุณ เมื่อคุณคิดว่าใครคนใดคนหนึ่ง ขาดคุณลักษณะหรือนิสัยบางอย่างไป นั่นแสดงว่าคุณอาจกำลังกลัวว่าตัวเองจะขาดคุณลักษณะหรือนิสัยนั้นอยู่ ฟังสิ่งที่ตัวเองพร่ำตำหนิ แล้วคุณจะได้ยินวิธีหาความชอบธรรม และวิธีใช้เหตุผลของคุณเอง เมื่อได้ยินตัวเองพูดคำว่า ตลอดเลย หรือไม่เคยเลย จงรู้ว่ามันไม่น่าจะเป็นเรื่องจริง เมื่อคุณพูดข้อความตัวอย่างเช่น ฉันจำเป็นต้องทำนี่และฉันควรทำนั่น แสดงว่าคุณกำลังหลงมายาว่าคนอื่นหรือสภาวะการภายนอกกำลังควบคุมชีวิตคุณอยู่ แต่หากได้ยินตัวเองพูดทำนองว่า ฉันเลือกที่จะทำนี่ และฉันรักที่จะทำนั่น แสดงว่าคุณได้ยินเสียงแห่งชีวิตที่ประจักษ์แจ้งในตน ซึ่งงอกเงยจากการหยั่งรู้ภายในว่า คุณคือผู้กำหนดชีวิตตัวเอง แต่คนส่วนใหญ่มักแกว่งไกวไปมาระหว่างการมุ่งตามเสียงภายในจากแรงบันดาลใจแท้จริง กับการมุ่งตามเสียงภายนอก จากความสิ้นหวังของคนอื่น หากอยากรู้ถึงสิ่งที่คุณคิดว่าตัวเองยังไม่มีในชีวิต ก็ให้ฟังสิ่งที่คุณคิดและพูดว่าคนอื่นยังไม่มีมัน เช่น ถ้าคุณให้ค่ามากกับการต้องทำอะไรที่ไม่มีประสิทธิภาพ ซึ่งคุณเองไม่ได้มีประสิทธิภาพอย่างที่อยากเป็น คุณก็อาจได้ยินตัวเองตำหนิความไม่มีประสิทธิภาพของคนอื่น โดยทั่วไปไม่ว่าคุณจะพร่ำตำหนิสิ่งใดเกี่ยวกับคนอื่น มันมักแสดงถึงด้านหนึ่งในตัวคุณเอง ซึ่งคุณยังไม่ได้มองให้สมดุลและยังไม่เรียนรู้ ที่จะรักมัน ถ้าคุณต่อว่าใครบางคนว่าเป็นไอ้จอมโกหก ก็ไม่ต้องสงสัยเลยว่าคุณกำลังพูดถึงจอมโกหกในตัวคุณเอง แต่เมื่อปรับสมดุลการรับรู้เกี่ยวกับการโกหกของคุณ รวมถึงเห็นคุณค่าจากบทเรียนที่ได้เรียนรู้แล้ว คุณจะไม่มีอารมณ์ด้านลบรุนแรงต่อการโกหกของคนอื่น ยิ่งสังเกตวิธีหาความชอบธรรมและวิธีใช้เหตุผลในการโกหกของตัวเอง คุณจะยิ่งเห็นสิ่งที่กำลังขวางชีวิตคุณอยู่ชัดขึ้นและหาวิธีสลัดหลุดออกมาได้ หลักที่ง่ายที่สุด2เรื่องในการจับว่าคุณกำลังโกหกอยู่คือ เวลาที่คุณใช้คำว่าตลอดเลยทุกทีเลยและไม่เคยเลย เมื่อใดที่ใช้คำทำนองนี้ มันมักจะเป็นส่วนหนึ่งของการโกหก และยิ่งคุณอ้างอย่างแข็งขันว่าไม่เคยทำบางสิ่งมากเท่าไหร่ และยิ่งจะเห็นตัวเองทำสิ่งนั้นเร็วขึ้นเท่านั้น ถ้าคุณสาบานอะไรสักอย่างหนึ่งว่าคุณจะไม่ทำเรื่องนั้นเรื่องนี้อีกแล้ว มีแววว่าคุณจะทำเรื่องนั้นขึ้นมาอีกอย่างแน่นอน สังเกตสิ่งที่คุณแนะนำคนอื่น จงทำอย่างที่ตัวเองไปสอนเขาไว้ เมื่อคุณให้คำชี้แนะกับใคร จงฟังผลึกปัญญาที่คุณกำลังแบ่งปันให้ตัวเอง เมื่อคุณเห็นโอกาสที่คนอื่นจะพัฒนาได้ แสดงว่าคุณเห็นโอกาสที่ตัวคุณเองจะได้พัฒนา ทิศทางที่คุณบอกให้คนอื่นมุ่งไปอาจเป็นทิศทางที่คุณต้องการไปเองมากที่สุด เมื่อเข้าใจและสำนึกคุณว่าตัวคุณคือการสำแดงถึงความสมบูรณ์แบบของจักรวาลในรูปหนึ่ง คุณจะเต็มตื้นอยู่ในภวังค์รักอันปราศจากเงื่อนไข ขอยกตัวอย่าง ครั้งหนึ่ง มีเด็กชายที่ชื่อนิกอายุ7 ขวบ เขาคิดว่าทำอย่างที่ตัวเองสอนหมายความว่าอย่างไร เขาบอกว่าหมายถึงอย่าไปบอกให้ใครทำอะไร ถ้าตัวเองยังไม่ได้ทำ เขายกตัวอย่างประกอบด้วยว่า ไม่ควรบอกน้องสาวว่าให้เก็บของเล่นให้เป็นที่เป็นทาง เพราะว่าตัวเขาเองก็ยังไม่เก็บ ชัดเจนว่าเด็กชายที่ชื่อนิกเข้าใจในแง่มุมพื้นฐานของข้อความนี้ดี แต่สิ่งที่หนูน้อยคนนี้ยังไม่เข้าใจคือ สิ่งที่เราสอนคนอื่นแท้จริงคือสิ่งที่เราเชื่อว่าตัวเองจำเป็นต้องได้ยิน นี่คือเหตุผลว่าสิ่งที่เราแนะนำคนอื่นมักเป็นคำแนะนำที่เราให้ตัวเอง เป็นเรื่องสมเหตุสมผลที่ความเห็นของเราจะเป็นประโยชน์และฟังขึ้นสำหรับเรามากกว่าคนอื่น เพราะมันมาจากประสบการณ์เฉพาะตัวของเราเอง ความจริงมีอยู่ว่าการจะพูดความจริงนั้นไม่จำเป็นต้องใช้หลายคำหลากวลีหรอก คุณมักจะพูดให้คนอื่นได้ยินถึงสิ่งที่คุณจำเป็นต้องเงี่ยหูฟังเงียบๆในหัวใจตัวเอง คำพูดของคุณสะท้อนวิธีที่คุณมองตัวเองและโลก เมื่อคุณให้คำแนะนำกับใคร มันเกี่ยวข้องกับชีวิตคุณเอง ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง และด้วยเหตุผลใดเหตุผลหนึ่ง คำที่คุณตำหนิคนอื่น จะเกี่ยวข้องกับด้านต่างๆของชีวิตคุณเอง คำที่คุณแนะนำ คำที่คุณตำหนิคนอื่นจะเกี่ยวข้องกับด้านต่างๆของชีวิตคุณเอง ซึ่งคุณยังไม่ได้สำนึกขอบคุณและมอบความรักแก่มัน คิดใคร่ครวญ 1. ย้อนนึกถึงบทสนทนาของคุณในวันนี้ สังเกตดูว่าคุณได้ใช้คำว่าจำเป็นต้องและควรมากกว่าคำว่า เลือกที่จะและรักที่จะหรือไม่ 2. ให้สัญญากับตัวเองว่าจะเริ่มสังเกตสิ่งที่ตัวเองพูดให้ถี่ถ้วนยิ่งขึ้น 3. นึกถึงครั้งสุดท้ายที่คุณสาบานว่าจะไม่ทำบางสิ่ง 4. นับดูว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหน ก่อนที่คุณจะทำสิ่งนั้นลงไป ปฏิบัติให้เกิดผล เรียนรู้ ที่จะทำตัวให้สงบ ปล่อยใจอันเงียบงันให้สดับฟังและซึมซับ ถ้าคุณถูกขอให้แบ่งปันคำแนะนำที่ดีที่สุดแก่คนอื่น3ข้อ คุณจะบอกอะไรบ้าง ระบุออกมา หาวิธีที่จะนำคำแนะนำทั้ง3ข้อนั้นมาปรับใช้ในชีวิตของตัวเอง ให้ระบุออกมาด้วยเช่นกัน ระบุคำด่าที่แรงที่สุดที่คุณมีต่อผู้คนโดยรวม หรืออาจต่อใครบางคนเป็นการเฉพาะ ระบุ3หนทางที่คุณได้แสดงพฤติกรรมเดียวกันนั้น ผ่านด้านใดด้านหนึ่งใน7ด้าน สังคม ครอบครัว อาชีพ การงาน การเงิน ร่างกาย จิตใจ จิตวิญญาณ คำตอกย้ำใจตน ฉันฟังปัญญาที่ซ่อนเร้นมากับถ้อยคำที่ฉันพูดกับคนอื่น เมื่อได้ยินตัวเองตำหนิประณาม ฉันจะถามตัวเองว่า มันคือสิ่งใดหรือที่ฉันกำลังพยายามปรับสมดุลและให้ความรักแก่มันอยู่ ฉันกำลังเปลี่ยนชีวิตตัวเองด้วยการเปลี่ยนคำพูดที่ฉันใช้ ฉันกำลังบำบัดชีวิตด้วยการรักตัวเอง ฉันกำลังบำบัดชีวิตด้วยการรักและยอมรับความสมบูรณ์แบบของจักรวาล หากคิดว่าตัวเองขาดสิ่งใด คุณจะต้องการสิ่งนั้นมากที่สุด คุณคิดว่าตัวเองขาดอะไร หลายคนคิดว่าตัวเองยังขาดอะไรบางอย่างไปอยู่ หลายคนคิดว่าชีวิตตัวเองยังขาดอะไรบางอย่างไป ซึ่งโดยส่วนใหญ่ พวกเขาจะให้ค่าสูงสุดกับสิ่งที่พวกเขาเชื่อว่าตนขาดมากที่สุด ถ้ายังไม่มีคู่ควง เขาก็จะให้ค่ากับการมีแฟนมากที่สุด ถ้าสุขภาพไม่ดี อย่างที่ต้องการ เขาก็จะมีแนวโน้ม จะให้ความสัมพันธ์กับการบำบัดรักษาสูงสุด ถ้าเงินคือสิ่งที่ต้องการมากที่สุดในตอนนี้ การมีรายได้มากขึ้น จะสำคัญเหนือสิ่งอื่นใด หรือหากเชื่อว่าตนยังขาดหน้าที่การงานที่ดี การได้งานลักษณะนั้น จะมีความหมายแก่ชีวิตเป็นล้นพ้น พูดอีกแบบคือ สิ่งที่คุณรับรู้ว่าตัวเองขาดมากที่สุด จะกลายเป็นสิ่งที่คุณให้ค่าสูงสุด ทว่าความรู้สึกเติมเต็มสูงสุดนั้น ไม่ได้มาจากตัวเหตุการณ์ ทรัพย์สมบัติงาน หรือกระทั่งคนอื่น แต่มันอยู่ในตัวคุณเอง ความจริงมีอยู่ว่าสิ่งใดที่คุณเห็นอยู่ภายนอกตัวคุณ แสดงว่าคุณมีสิ่งนั้นอยู่ในตัวแล้ว เมื่อให้คุณค่าแก่ลักษณะนิสัยบางอย่างในตัวคนอื่น จงรู้ไว้ว่าคุณมีลักษณะนิสัยนั้นอยู่ในตัวเองเรียบร้อยแล้ว หลักการนี้ยังใช้กับเรื่องวัตถุสิ่งของอีกด้วย จริงๆแล้วคุณไม่ได้ต้องการสิ่งเหล่านั้นในตัวมันเองแต่อย่างใด คุณเพียงอยากได้รับความหมายบางอย่างจากการได้ครอบครองมัน หรือบางสิ่งที่มันได้สื่อถึง ซึ่งไม่ว่ามันจะสื่อถึงสิ่งใด โปรดรู้ว่าเวลานี้คุณมีสิ่งนั้นอยู่แล้วในทางใดทางหนึ่ง สิ่งที่คุณคิดว่าตัวเองกำลังขาด คือสิ่งที่คุณต้องการมากที่สุด คุณมีคุณสมบัติหรือลักษณะนิสัยทุกอย่างอยู่ในตัวแล้ว เพียงแต่อาจยังไม่รู้เท่านั้น เมื่อสิ่งที่ขาดที่คุณให้ค่าสูงสุดได้รับการเติมเต็ม สิ่งที่ขาดอันใหม่ จะต่อแถวขึ้นมาเป็นสิ่งสำคัญสูงสุดเรื่องต่อไป หลักการดำเนินชีวิตที่คุณให้ค่าสูงสุด มักจะเกี่ยวข้องกับสิ่งที่คุณไม่มีโอกาสประสบในช่วงเยาว์วัย ภาษิตเก่าแก่ที่ว่าหญ้าหน้าบ้านคนอื่นจะสวยกว่าหญ้าหน้าบ้านตัวเองเสมอนั้น คือวิธีพูดอีกแบบหนึ่งของหลักการที่กล่าวว่า คุณจะเฝ้าเสาะหาสิ่งที่คุณคิดว่าตัวเองขาดอยู่เสมอ เช่น คุณอาจให้ค่ามากกับคนที่ตลกโปกฮาเพราะคุณชอบหัวเราะ แต่เนื่องจากคุณสามารถสัมผัสและเห็นค่าในอารมณ์ขันที่อยู่นอกตัวได้ แสดงว่าจริงๆแล้วคุณมีอารมณ์ขันอยู่ข้างในตัวเอง ซึ่งอาจยังไม่เป็นที่รับรู้ สิ่งที่ขาดสามารถเป็นตัวขับเคลื่อนที่ดีที่สุดแก่ชีวิตเราได้ เรามักถูกผลักดันให้เติมเต็มสิ่งที่รู้สึกขาดซึ่งเราให้ค่ากับมันสูงสุด แม้จะรู้ว่าเมื่อเติมเต็มแล้วมันจะคงอยู่ได้ไม่นาน ก่อนที่ช่องว่างรอบใหม่จะปรากฏขึ้นอีกครั้ง พร้อมกับสิ่งที่เรารู้สึกขาดเรื่องต่อไป บ่อยครั้งการที่เราขาดการดำเนินชีวิตที่เราให้ค่าสูงสุด มักเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เรารู้สึกว่าได้ขาดไปในชีวิตนั่นเอง มนุษย์ทุกคนต่างเชื่อว่า ตนมีความเป็นไปได้อันยิ่งใหญ่ สิ่งใดที่ขาดหายสิ่งนั้นจะชักจูงจิตใจไม่เว้นวาย สิ่งที่คุณรับรู้ว่าขาดหายไปจากชีวิตนั้นสามารถเป็นพลังจูงใจอันยิ่งใหญ่ในชีวิตได้ สิ่งที่คุณรู้สึกว่ามักเป็นสิ่งที่คุณให้ค่ามากที่สุด สิ่งที่คุณมองว่าขาดหายไปนั้นคือของขวัญที่จะช่วยให้คุณเรียนรู้อีกหนึ่งบทเรียนแห่งรักที่ปราศจากเงื่อนไข ไม่มีสิ่งที่ขาดหายไปจริงๆ เราอาจสงสารตัวเองที่ไม่มีบางอย่างในชีวิต หรือเราอาจใช้สิ่งที่คิดว่าขาดนั่นแหละ มาเป็นแรงจูงใจในการบรรลุเป้าหมาย ซึ่งไม่ว่าจะเลือกทางไหนก็ไม่มีสิ่งที่ขาดหายไปได้จริง มันเพียงอยู่ในรูปซึ่งยังไม่เป็นที่รับรู้เท่านั้น สิ่งใดที่รู้สึกขาดจะมอบโอกาสให้เราได้เรียนรู้อีกหนึ่งบทเรียนว่าด้วยความสมดุลของความรักที่ปราศจากเงื่อนไข ยกตัวอย่างเช่น คนเป็นโสดคิดว่าตัวเองมีความรักถึงจะมีความสุข ตอนนี้มีความรักแล้ว แต่ไม่ยักมีความสุข สิ่งสำคัญสูงสุดของการหาเนื้อคู่ มั่นใจว่าถ้าพบเนื้อคู่แล้วความว่างเปล่าในชีวิตจะได้รับการเติมเต็มเสียที คนคนนี้สมัครใช้บริการจัดหาเนื้อคู่หลายแห่ง และได้พบชายมากมาย มากหน้าหลายตา หลังจากมีชีวิตลักษณะนี้อยู่หลายเดือน เธอจึงได้พบกับคนรักของเธอ ซึ่งเป็นคนที่เธอคบหาด้วยช่วงครึ่งปีหลังที่ผ่านมา ทว่าเธอกลับรู้สึกขาดสิ่งใหม่เกิดขึ้นมาอีก กับเบื่องานที่ทำอยู่ และมันไม่ตอบสนองต่อความรู้สึกข้างใน คิดว่าถ้าได้งานจะสร้างความแตกต่างได้แล้วก็ ฉันคงมีความสุขกว่านี้เยอะเลย หรือว่าฉันควรจะมีลูกดีนะ มันอาจจะทำให้ฉันมีความสุขก็ได้ จริงๆแล้วการแสวงหาความสุขของเธอ จะนำเธอสู่การคว้าน้ำเหลวในที่สุด ขอให้เธอมองเข้าไปในหัวใจตัวเอง เพื่อสอดแสวงหาภารกิจหรือจุดมุ่งหมายชีวิตที่อยากมุ่งไป และให้สิ่งนั้นเป็นหลักยึดและเครื่องนำทางชีวิต ยังไงชีวิตก็ต้องพบเจอความสุขและความเศร้า แต่ถ้าใช้ชีวิตตามภารกิจหรือจุดมุ่งหมายชีวิตที่คุณเกิดแรงบันดาลใจแล้ว คุณจะมีเป้าหมายหรือจุดสนใจที่มั่นคงขึ้น แล้วคุณจะใช้ประโยชน์จากชีวิตทั้งสองด้าน ได้มีพลังมากกว่าเดิม จุดมุ่งหมายที่จะทำให้คุณเกิดแรงบันดาลใจก็คือการสร้างการเปลี่ยนแปลงให้แก่ชีวิตของคุณนั่นเอง ความจริงมีอยู่ว่า คุณมีทุกสิ่งที่หัวใจปรารถนาเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่คุณรู้สึกขาดมากที่สุดจะทำให้คุณให้ค่ามันสูงสุด คุณจะเฝ้าสอหาสิ่งที่คุณคิดว่าตัวเองไม่มี ไม่มีสิ่งใดขาดไปได้จริง สิ่งต่างๆที่คุณให้ค่าจะเป็นตัวกำหนดชะตาชีวิตของคุณ คิดใคร่ครวญ 1. นึกถึงครั้งสุดท้ายที่คุณซื้อหรือทำอะไรบางอย่าง เพราะเชื่อว่ามันจะเติมเต็มชีวิตคุณได้ 2. ถามตัวเองว่าชีวิตคุณเปลี่ยนแปลงอย่างไรหลังจากที่ซื้อหา หรือทำสิ่งนั้นได้แล้ว ทำสิ่งนั้นแล้ว 3. นึกถึงความปรารถนาในเยาว์วัย ในวัยเยาว์ที่คุณเชื่อว่ายังไม่ได้รับการตอบสนองในตอนเด็ก 4. มาถึงเวลานี้คุณได้เติมเต็มความปรารถนานั้น หรือกำลังพยายามเติมอยู่ในรูปแบบใด ปฏิบัติให้เกิดผล 1. สังเกตชีวิตทั้ง 7 ด้านของคุณให้ชัด ด้านสังคม ครอบครัว อาชีพการงานการเงิน ร่างกาย จิตใจ จิตวิญญาณ และพิจารณาถึงสิ่งที่คุณเชื่อว่า ตัวคุณหรือชีวิตของคุณ ขาดมากที่สุดให้ระบุสิ่งนั้นออกมา 2. การขาดสิ่งนั้นเป็นประโยชน์หรือสอนบทเรียนชีวิตคุณอย่างไร ให้ระบุออกมา 10 เรื่อง 3. ลองพิจารณาว่าสิ่งที่คุณคิดว่าตัวเองไม่มีหรือขาดอยู่นั้น แท้จริงตอนนี้คุณมีอยู่ในรูปแบบใดหรือด้านใดของชีวิตแล้วบ้าง ใคร่ครวญว่าคุณเริ่มมีสิ่งนั้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่และอย่างไร อย่าหยุดจนกว่าจะพบ 4. เขียนจดหมายขอบคุณตัวเองสำหรับบทเรียนที่ได้เรียนรู้ รวมถึงประโยชน์ที่ได้รับจากสิ่งที่ขาด หากคุณยังไม่ได้รับสิ่งที่ต้องการ นั่นคือสัญญาณว่า คุณไม่ได้ต้องการมันจริงสักเท่าไหร่ หรือไม่ ก็คุณยังมัวค้ำเก้งกับการต่อรองราคาอยู่ คำตอกย้ำใจตน ฉันรู้สึกขอบคุณต่อสิ่งที่ฉันมองว่าขาด เพราะมันช่วยให้ฉันรู้ว่าตัวเองให้ค่ากับอะไร ฉันปรับการรับรู้ให้สมดุล เพื่อจะเห็นว่าไม่มีสิ่งใดขาดไปได้จริง ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสรรพสิ่ง สิ่งใดที่ฉันสัมผัสและรับรู้ได้จากภายนอก แสดงว่ามันมีอยู่ในตัวฉัน ฉันกำลังเติมพลังงานบำบัด เข้าไปยังทุกอณูของร่างกายตัวเอง ฉันเติมเต็มชีวิตด้วยรักที่มีอำนาจเยียวยา